อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ออกมาเดินข้างนอกกัน เดี๋ยวจะให้ดูสภาพบ้านเมืองเขาคร่าวๆนะคะ ตอนนี้หนาวมาก หลังสภาพหลังฝนตกนะคะ คือตรงนี้เป็น เป็นเมืองชายแดน เนาะ อาจจะดู สภาพเสื่อมโทรมเล็กน้อย รถรถราจะขับค่อนข้างจะเร็ว ฝนตกหนักมากแล้วก็หนาวมาก แต่บ้านของคนบราซิลอ่ะ จะค่อนข้างน่ารัก บ้านเขาจะค่อนข้างน่ารักมาก แล้วลักษณะบ้านเขาเนี่ย คือพื้นที่ของประเทศเขาเนี่ยเขาจะไม่ปรับพื้นที่ให้มันเรียบเท่ากัน เขาจะสร้างบ้านลดหลั่นกันบนแนวเป็นเนินๆแล้วก็บ้านแต่ละหลังเนี่ยก็จะลดหลั่นกันบนเนินซึ่งแบบเป็นบ้านในฝันเลยอ่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะซื้อของกินกันก่อน น้ำตกวันนี้หยุดไปก่อนฝนเพิ่งเพิ่งหยุดตกคิดว่าไม่น่าคุ้มแต่คิดว่าพรุ่งนี้อาจจะตื่นตีห้าหรือว่าหกโมงแล้วมุ่งตรงไปน้ำตกเลยเดี๋ยวเราจะไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มาทำกับข้าวกินกันก่อนวันนี้วันนี้คงต้องทำกับข้าวเองละเพราะเมื่อวานเสียเงินเยอะมากกับค่าอาหารอาหารอาหารมื้อนั้นนะห้าหกร้อยบาทวันนี้เราจะประหยัดกันค่ะ